มึงสิไปเสียเดี๋ยวนี้
ไปหาถอนหาเพียงจักหน่อยก่อน
ปานใดมึงสิมาน่ะ
ไม่ก็ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 38 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการเดินทาง และก็เลือกถิ่นฐานที่อยู่ได้ ข้อยสิไปไสกะอย่าข้อยแล้ว
มึงสิกลับจักโมง
ว้าย ช่วงนี้เขาบ่มีโควิด ก็พุ้นแหละ ตี 1 ตี 2 พุ้นแหละ เพราะว่ากลับช่วงนี้ก็บ่ผิด พ.ร.บ. จราจรทางบก สิกลับตอนใดก็ได้ กะอย่าข้อย
เที่ยงคืนให้มึงมาเด้อ มื้อแลงนี่นะ มื้อวานนี่มึงบ่ได้เวียกได้งานไปสังเด้อ คันมึงบ่กลับมามื้อแลงนี่มึงเจอดีแน่
ตามกฎหมายแล้วนะ การขืนใจผู้อื่นบ่ให้ทำการใดๆ กระทำการใดๆ นะ ผิดกฎหมายอาญามาตรา 309 เด้อแม่เด้อ เจ้าคิดดีๆ
โอ้ เดี๋ยวนี้มึงหัวหมอเนาะ คันมื้อแลงนี่มึงกลับมามันกายจน 6 ทุ่มแล้ว มึงสิได้นอนนอกเฮือนล่ะมื้อแลงนี่
โอ้ เจ้าบ่ฮู้กฎหมายบ่ การห้ามเข้าห้องหรือบ้าน ครับ ถือเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ผิดกฎหมายอาญามาตรา 362 นะจ๊ะ คิดให้ดี คิดให้ดี
กะอย่ามึงดอก กะสั่งกูยอมมึงแล้ว มึงหัวหมอในนี่นะ มึงอยากไปตายซะกะหิไป
เคซะ บ่ต้องโทรนำเด้อ
ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ